เอานึกว่านางเอก MV ใช่ ไม่มีอะไรค่ะ ชิวๆอะไรคะน้ำมัน
อันนี้คือซับหน้าทำไมคะ <laughs> นึกว่าจะขึ้นเวที คิดว่าอนาคตเด็กคนนี้น่าจะไปได้ไกลเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวลำไยทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่แถวม.หอการค้านะคะ วันนี้เรามีนัดจะมาดูเบื้องลึกเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอของพระเอกหนุ่มรูปหล่อชื่อดัง ไม่ใช่ดังอย่างเดียวนะคะ ดังในแบบทั่วภาคอีสานเลย ไม่มีใครไม่รู้จักคนคนนี้นะคะ เต้นเก่ง ร้องเก่ง รำเก่งด้วย เขาเป็นพระเอกหมอลำชื่อดังในภาคอีสาน ถ้าเอ่ยชื่อปุ๊บ หลายๆคนก็คงจะรู้จัก จริงไหมคะน้องเพ
หืมกินข้าวค่ะแม่ บอกเลยว่าพระเอกคนเนี้ยตอนแรกอ่ะไม่ได้สนใจใช่ป่ะ
เอาเหรอ
ตอนแรกแบบไม่เคยเข้าวงการนี้เลยแล้วสักพักนึงอ่ะก็เข้าตามแม่ไงเห็นแม่ดูก็เลยแบบอ่ะ
อืม อืม
ลองมาดูบ้างสักพักหนึ่งไอ้หล่ออ่ะ
หล่อมาหล่อเนาะ
หล่อหล่อ
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้คือเขากำลังเซตฉากกันอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูเบื้องหลังการทำงานของมิวสิกวิดีโอของน้องนะคะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นคอยติดตามในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะข้างใน โอเคจ้า บ๊ายบาย
ขอให้โชคดี ต่อจากมื้อนี้ เจ้ายัง
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน In Love กันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
อ๋อ
ก็ดูสภาพแต่ละคนก็กำลังเตรียมตัวกันอย่างขมักเขม้นเลย
ใช่แล้ว
เขาดูแบบยิ่งกว่ากองเลยเนาะ
เดี๋ยวหลังจากจบเบื้องหลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พระเอกหนุ่มรูปงามที่เราได้เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนะคะ
อ่ะ อืม อ่าใช่เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยจ้า
โอเค จ้า
อ้ายสิยอมถอย ปล่อยให้เจ้าไป คันสิ move on จากเจ้าสิถอดถอนใจ เจ็บปานนั้นอ้ายบ่เว้าให้เจ้าเว้าก็บ่ได้ก้มหน้าอดมันไว้ อ้ายก็ต้องถอย ปล่อยให้เจ้าไป คันสิ move on ต้องมีผู้หนึ่งถอยไป ให้เจ้าเริ่มใหม่ ดีก็ยอมทน ยื้อแค่ยิ้มให้มา
พระเอกสุดหล่อของฉัน
ตอนนี้ก็พักกินข้าวกันก่อนครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยครับ
น้องบอกว่าเมื่อเช้าน้องถ่ายซีนร้องไห้ใช่ไหม
ใช่
มีใครสอนมีใครสอน
เนี่ยสองคนเป็นคนบีฟ
ก็เลย <laughs> อันนี้
ที่แรกแอ็ดดี้ร้องไห้น่ะ ตาแดงไม่มีน้ำตาไงแต่ร้องไห้ แต่พอสองคนที่บีฟออกมาทั้งขี้มูกขี้ตาเลยแบบ
อ่า โอ้ย อันนี้เป็นลูกศิษย์ครูเงาะใช่ไหมคะ <laughs> ทำให้น้องร้องไห้ได้
อันนี้ไม่ใช่งอค่ะน้องแตงโม
ไม่ทำละมั้งงานอ่ะ
กำลังดีลงานอยู่
เออดีลงานหรือดีลอะไร
ดีลงาน อันนี้เป็นเพลงแรกเลยป่ะ
อันนี้เป็นเพลง cover เพลงแรกเลยครับ
อ่าฮะ
Move On เวอร์ชันอีสานนะครับ เป็นเวอร์ชันของแอ็ดดี้เอง
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
เพิ่งจะ ได้ประมาณ 50%
อืมแต่รู้สึกว่าแบบ acting นี่สุดยอดเลยนะรู้ป่ะ
ต้องบีบช่วยกันนะ
เจอ ใช่
ต้องบีบช่วยกันนะ
จริง <laughs>
เจ้าบ่ได้ผิด ผิดที่อายเอง ที่บ่ได้เฮ็ดอิหยังให้ดีขึ้นเลย ปล่อยให้เจ้าฝันได้แต่ฝันได้แต่ฝันอยู่จังสันให้บ่ได้จังเขา อย่างน้อยที่เฮาจากกัน
คือหลังจากที่ได้นั่งดู เบื้องหลังของน้องแล้วนะคะก็คิดว่า คือน้องแบบทำเต็มที่มากเลยนะคะแล้วก็พยายามแสดงให้เข้าถึงกับเพลง ให้ได้มากที่สุดก็คือน้องพยายามมากคือ คิดว่าอนาคตเด็กคนนี้น่าจะไปได้ไกลเลยทีเดียวนะคะ
สิยอมถอย ปล่อยให้เจ้าไป คันสิ move on จากเจ้าสิทอดถอนใจ เจ็บปานนั้นอายบ่เว้าให้เจ้าเว้าก็บ่ได้ก้มหน้าอดมันไว้ อายก็ต้องถอย ปล่อยให้เจ้าไป
เอานึกว่านางเอก MV
คันสิ move on ต้องมีผู้หนึ่งถอย
มีอะไรฝากถึงทีมเพจชาวลำไยบ้าง
ก็ ฝากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันนะ เพราะว่าเพลงเนี้ยทีมงานแล้วก็ไอดีทุกคนเลยตั้งใจกันมาก
จ้า
เป็น cover single แรกที่แบบ ยังไม่เคยทำเป็นการท้าทายมากนะครับสำหรับแอ็ดดี้
เนาะ สุดยอดสุดยอด แต่พี่มองจากด้านหลังกล้องนี่คือแบบสุดยอดมากเลยนะ
ใช่ไหมครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ปล่อยให้เจ้าไป
รับบทนางตายแล้วนะล่าสุด
รับหมด 2 เพลง
จะหลับแล้วค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวรอแขกมาเรียก